ละครหนึ่งในดวงใจสุนทราภรณ์ The Musical ได้รับการตอบรับจากผู้ชมทุกเพศทุกวัยอย่างล้นหลาม และนี่ก็คือความเห็นส่วนหนึ่งของผู้ชมละครครับ
ต้องขอชมครับสามารถเอาของที่เป็นงานอมตะงานคลาสสิกเนี่ยมาทำให้ร่วมสมัยได้
ขำมากสนุกมากค่ะ คือทุกคนแสดงได้เก่งมากๆนะคะ
เด็กๆรุ่นใหม่นี่แหละร้องเพลงสุนทราภรณ์ได้เพราะมากๆ
มูลนิธิสุนทราภรณ์และบริษัท JSL Global Media จำกัด รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้สร้างงานอันมีคุณค่า และช่วยรักษามรดกทางด้านวัฒนธรรมดนตรีของบทเพลงสุนทราภรณ์ได้เช่นนี้ จึงขอเปิดการแสดงอีก2รอบ เพื่อให้ผู้ชมได้มาร่วมสืบสานบทเพลงอันเป็นอมตะกัน ในวันที่ 18 และ 19 กุมภาพันธ์นี้ เวลาบ่าย 2 โมง